จะเสียเงินแม่ลูก
น้ำตกพลิ้วพี่น้อง มาปีนี้บักอย่างงามเลยเบิ่ง แต่ก่อนเนี่ยเขาบ่ทันได้สร้าง เดี๋ยวนี้เขาสร้างห้องพัก เบิ่งมีแต่สวยๆ งามๆ นี่จ้า งามคัก
ยืนอยู่ประตูที่เขาสร้างสุขานะ ยับออกจากหั่น ป้ายสุขาเนี่ยที่เป็นต้นดอกไม้งามๆ
งาม
เนี่ย
งาม
ต้นเกด
จ้า งามบ่
พ่อยังไม่ขึ้นมา รอคุณพ่อก่อน โอ้ย
ไปเล่นน้ำรอก่อนก็ได้
ค่ะ มันไปเล่นน้ำรอก่อน
แม่ก็ไปซื้อของอยู่โน่น
งามบ่คะพี่น้อง งาม ห้องพักปีนี้อย่างสวยเลย จ้า สวยๆ งามๆ ผู้ใดสิมาเที่ยวก็มาเด้อ งาม น้ำตกพลิ้วค่ะ นี่ เอาเบิ่งนี่สวยๆ แล้วก็นี่หม่องร้านค้า ร้านค้า เสื้อผ้าสวยๆ ค่ะ ผู้ใดอยากได้สั่งซื้อเด้อ เดี๋ยวสิซื้อไปแล้วก็จั่งโอนเงินมา
น้องนงเอาเสื้อลายไหม เอาเสื้อลายไปเล่นน้ำไหม ไม่ได้ โอ้ย มื้อนี้ได้มาเที่ยวนำเจ้
นี่มานี่ค่ะ พาป้าเพิ่นมาเที่ยว
เอาสปอนเซอร์ไหม
พาเที่ยว พายายมาเที่ยวน้ำตก
พาผู้เฒ่ามาเที่ยว
พาผู้เฒ่ามาเที่ยวนี่น้องๆ มาเที่ยว
ค่ะ โอท็อปจ้า
จ้า
เขากำลังย่างมา
เขาคือว่าบ่ให้เอาถุงเงิน เขาคือว่าบ่ให้ใส่ถุง
นวดเคยมีแล้วบ่
นี่แล้ว อันนี้ดึง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อ